ถ้าจิตดับด้วยอกุศลก็ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี นะเปรตอสุรกายเดรัจฉานไอ้พวกนี้ภพภูมิไม่ดีทั้งนั้นเลย ภพภูมิดีก็คือนรกมนุษย์แล้วก็ เทวดาหกชั้นอันนี้สุคติภูมินะครับ นะ ผู้ที่ไปปฏิสนธิในภพภูมิของสุคติภูมิ อาสันกรรมนั้นเป็นฝ่ายกุศล นะครับเป็นฝ่ายกุศล ในอัคคถาธรรมบทนะท่านก็ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น มัตตกุณฑรีในธรรมบทท่านบอกนะมัตตกุณฑรีนี่เป็นใคร มัตตกุณฑรีนี่เป็นลูกเศรษฐี นะเป็นลูกเศรษฐีเนี่ย นะเป็นลูกคนเดียว ลูกชายคนเดียวลูกเศรษฐี นะ มัตตกุณฑรีเนี่ย ก็ถูกพ่อแม่กีดกัน ไม่ให้คบใครเลยโดยเฉพาะสังคมทางธรรมะ นะ สังคมทางธรรมะนี่กีดกัน พ่อแม่จะไม่ให้คบกับใครเลยโดยเฉพาะ คบกับผู้ที่ เรียกว่ากัลยาณมิตรหรือว่าผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรม เพราะอะไรถึงแม่จึงกีดกันพ่อจึงกีดกัน ก็เพราะว่าในยุคสมัยพุทธกาลเนี่ย นะ ลูกเศรษฐีลูกชายคนเดียวเนี่ย ถ้าได้สดับรับฟังพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วจะเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ออกบวช พอออกบวชแล้วพ่อแม่มีลูกชายคนเดียว ทรัพย์สินเงินทองมรดกมากมาย ก็จะไม่มีใครดูแล นะ ก็ทำให้ นะ เดือดร้อน เพราะมีลูกชายคนเดียวแล้วก็ออกบวช ในสมัยพุทธกาลมีเยอะนะนะ ในเมืองราชคฤห์มีลูกเศรษฐีหลายคนออกบวช ออกบวชแล้วพ่อแม่มีลูกชายคนเดียว นะ หรือว่าเมือง ใกล้ๆละแวกนั้นก็มีหลายหลายเมืองนะเมืองราชคฤห์เนี่ยมีเยอะเลยนะ เมืองสาวัตถีก็มี เลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วก็ออกบวช ก็ทำให้พ่อแม่มีลูกชายคนเดียว แล้วเป็นลูกเศรษฐีด้วย ก็โดก็ถูกโดน ก็โดนพวก ไม่หวังดีต้มเอาหลอกเอา หลอกลวงเอาสมบัติ ก็เกิดความเดือดร้อน เพราะไม่มีใครช่วยดูแลเรื่องมรดก ทำให้เศรษฐี สองผัวเมียนั้นเดือดร้อน นะ เศรษฐีเศรษฐีสองคนเนี่ย ก็กลัวลูกชายจะไปคบ นะไปคบเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนทางธรรมก็กลัวว่าลูกชายจะออกบวชก็กักลูกชายไม่ให้ไปไหนมาไหนเลย <laughs> กักบริเวณ เออ ณัฐกุณฑรีเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว อยากจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ด้วยความที่ถูกพ่อแม่กีดกัน กักตัวให้ไม่ให้ไปไหน ก็เลยไม่ได้ไป ในใจนั้นอยาก จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่แล้วได้ ได้ยินได้รับรู้เรื่องของ นะ กิตติคุณของพระพุทธเจ้าที่ล่ำลือ ก็อยากจะ คิดอยากจะไปเข้าเฝ้าเนี่ยนะแต่ก็ไม่สามารถไปได้ เพราะโดนพ่อแม่นั้นกีดกัน กลัวว่าลูกชายไปฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วลูกชายจะออกบวช ตัวเองนั้นก็จะไม่มีใครสืบตระกูลเพราะว่ามีลูกชายคนเดียว ทรัพย์สมบัติก็มีมากมายนี่ อยู่มา วันหนึ่ง ณัฐกุณฑรี ล้มป่วยลง นะ เศรษฐีสองคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่ก็ แทนที่ลูกชายป่วยนี่แทนที่จะไปหาพาลูกไปหาหมอ แต่ไม่พาไปหรอก นะ เปลืองตังค์ เป็นคนขี้เหนียวเป็นคนขี้ตะหนี นะ ไอ้ที่รักลูกก็รักนะ ก็เสียดายตังค์นี่ เสียดายทรัพย์นะ เพราะเป็นคนขี้ตะหนีทีเหนียว นะ ลูกป่วยนี้ก็นอนซม นะ ก็หาวิธีที่จะรักษาด้วยตัวเอง ก็เที่ยวไปถาม หมอยา ในหมู่บ้านว่ายาอะไรรักษาโรคได้ โรคแบบนี้ยังไม่ได้บ้าง ไปถามไปไปถามหมอยาแบบ นะเพื่อจะมาปรุงยาเองอ่ะพูดง่ายๆนะนะ ไม่ลงทุนอะไรเลย ไปถามหมอยาไปถามคนรู้เกี่ยวกับมีความรู้กับยาเกี่ยวกับยาก็จะได้ มาปรุงยาเพื่อรักษาลูกตัวเอง นะ ด้วยความขี้เหนียวด้วยความตระหนี่ นะ ณัฐกุณฑรีเนี่ยด้วยความที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาแล้วนะอยาก เข้าเฝ้านะ ในใจเขาคิด ระลึกถึงคุณระลึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะ เศรษฐีสองคนเนี่ยเห็นลูกชายป่วยรักษาแล้วก็เอาลูกชายมานั่งมานอนอยู่นอกบ้าน ชานนอกบ้าน นะทำไมต้องมานอนนอกบ้าน เพราะว่าถ้า เอาไปนอนไว้ในบ้านเนี่ยกลัว คนอื่นเขา เดินผ่านมาผ่านไปผ่านมามาเห็นลูกชายแล้วก็กลัวเขาเห็นสมบัติในหมู่บ้าน กลัวเห็นสมบัติในบ้าน นี่ กลัวเขาจะ มาขโมยสิ่งของทรัพย์สมบัติในบ้าน โอ้ขนาดนั้นเลยเนาะ ในที่สุด ณัฐกุณฑลีนั้น อาการไม่ไหว คงจะไม่รอด ในใจก็ระลึกถึง อยากเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ พระองค์ทรง ส่องข่ายพยาน ก็รู้ว่าณัฐกุณฑลีเนี่ย มี จิตที่เลื่อมใสใน พุทธศาสนา นะมี จิตที่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ก็คิดจะมาโปรด นะคิดจะมาโปรด ณัฐกุณฑลี นะท่านก็ ในนิมิตกาย นะให้ มัตตกันมัตตกุณฑลีนั้นเห็น ณัฐกุณฑลีเห็นด้วย พุทธานิมิตนะที่พระพุทธเจ้า นิมิตให้เห็นพระวรกาย นะ สุดท้าย ณัฐกุณฑลีก็ ตายลง โดยมีพุทธานิมิตเป็นอารมณ์ นะ ระลึกถึง พุทธเจ้าเห็นพุทธานิมิตพุทธเจ้าก็ได้ไปปฏิสนธิ ไปเกิดเป็นเทวดา เป็นเทพบุตร ในเทวโลก นี่ อันนี้ที่เล่าให้ฟังนี่ เกี่ยวพันกับอาสันกรรม อาสันกรรมคือกรรมใกล้ตาย ณัฐกุณฑลีนี่ เอาอารมณ์ที่เป็นกุศลมีพุทธานิมิตเป็นอารมณ์ นะครับเป็นอารมณ์ จิตดับก็ไปปฏิสนธิในภพภูมิของสุคติภูมิ นี่นะ มันเกี่ยวกับอาสันกรรมคือกรรมใกล้ตาย นี่ถ้าณัฐกุณฑรีไม่มี พุทธานิมิตเป็นอารมณ์นะ ลองคิดดู ณัฐกุณฑรีจะไปภพภูมิไหน เพราะขณะใกล้ตายเนี่ยอารมณ์ของมนุษย์ทั่วไปร้อยทั้งร้อยจะเป็นทุกขเวทนา ก็คือฝ่ายอกุศลนั่นเอง ถ้าจิตดับในฝ่ายอกุศลนั้นภพภูมิที่จะไปคืออบาย ภพภูมิที่ไปคืออบาย แต่ด้วยมี ด้วยที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมี ขายพยาน ที่เล็งเห็นว่ามัทธกุณฑลีนั้นมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา มีจิตที่สามารถบรรลุธรรมได้ถึงแม้จะไม่ ไม่เป็นพระอริยบุคคลแต่ก็ ช่วยให้มี เป็นพุทธานิมิต นะ คืออารมณ์ก่อนจะตายนั้นเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าเป็นกุศล เป็นอาสนกรรม เป็นอาสนกรรมฝ่ายกุศล นะพอปฏิสนธิ ก็ไปปฏิสนธิในภพภูมิของเทวดา นะ เทวดา อันนี้ ท่าน กล่าวไว้ในธรรมบทเนาะเรื่องของ มัตตกุณฑรี นะน้อมระลึกถึง พุทธนิมิตนะ เป็นกุศลก็ได้ไปเกิดภพภูมิที่เรียกว่าสุคติภูมิ นี่ นะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายไม่ดีเนี่ยก็ลงอบายภูมิ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกาย นะ เพราะว่า ภพภูมิของพวกนี้เป็นภพภูมิที่เรียกว่าทุกขติภูมิ นะโดยเฉพาะผู้ที่ เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยทำไมประเพณีไทยถึง นิยม เรียกว่าเป็นประเพณีกันแล้วกันเนาะนิยม ชี้ทางให้คนใกล้ตาย ชี้ทางสวรรค์ให้คนใกล้ตาย แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าสังคมไทยจะ รู้กันหรือไม่ ก็รู้ ไม่มากเนาะเฉพาะผู้ที่ รู้เรื่องของภาวะจิตของมนุษย์ก่อนจะตาย นะแต่ถ้าคนที่ไม่ศึกษาธรรมะไม่รู้ภาวะของจิตของมนุษย์ก่อนจะตายนี่ก็จะ ไม่รู้จะทำอย่างไร นะ ไม่สามารถที่จะช่วยให้คนตายนั้นไปภพภูมิที่ดีได้ เพราะไม่รู้ภาวะของจิตของมนุษย์โดยเฉพาะผู้ที่ไม่เคยเรียนธรรมะนี่ ไม่รู้เรื่องเลย ว่าจะทำยังไง มีหนำซ้ำ ไปร้องไห้ ไปโศกเศร้าเสียใจ ต่อหน้าคนกำลังจะตายเท่ากับไปซ้ำเติมให้ คนใกล้จะตายนั้นไปสู่อบายภูมิ เพราะลองคิดดูดิจิตของพวกจิตของคนใกล้ตายนั้น จิตเขาใกล้ตายอยู่แล้ว เขาได้รับสดับรับฟังสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเนี่ยจิตเขาเป็นอกุศลทันที สิ่งไม่ดีไม่งามก็คือความที่เรียกว่า คนไทยเรียกว่า อาการเป็นห่วง อาการโศกเศร้า อาการเสียใจ ยิ่งคนใกล้จะตายมีบุตรมีหลานมาร้องไห้ข้างๆแล้วก็นั่นแหละเท่าเท่ากับว่าชี้ทางให้ คนใกล้ตายนั้นไปนรกไปอบายภูมิ อันนี้สำหรับผู้ที่ไม่รู้จริงๆจะเป็นอย่างนั้นนะ คนไทยโบราณในสมัยโบราณเนี่ย เขาเข้าใจเรื่องภาวะจิตคนก่อนจะตาย เพราะเขาศึกษาธรรมะคนไทยโบราณศึกษาธรรมะฟังธรรมะรู้ เข้าใจเรื่องภาวะจิตของคนใกล้จะตายนี่จะทำยังไงถึงจะช่วยเหลือคนที่ใกล้ตายนั้นไปสู่ภพภูมิของสุคติภูมิ คือชี้ทางสวรรค์ให้นั่นเอง นะ เขาก็จะทำให้คนตายนั้นมีอารมณ์ที่เป็นกุศล ให้คนใกล้ตายนั้นได้ทำบุญก่อน จิตจะดับ เราถึงเรียกว่าเป็นประเพณีที่ ทำกันมา เพื่อช่วยคนใกล้ตายนั่นเอง ให้เขาได้สวดมนต์ ให้เขาได้ทำสังฆทาน อาสวดมนต์คงสวดไม่ได้ให้ฟังเขาได้ฟังฟังธรรมะ ฟังธรรม ตาเขาอาจจะลืมไม่ขึ้นแต่หูคงคงจะดีอยู่ก็พอจะฟังฟังฟังธรรมะได้ นะ ให้เขาได้ไหว้พระ ทำสังฆทานเราจึงนิยมนิมนต์พระคุณเจ้ามา มาเพื่อให้เป็น เรียกว่าเมื่อมาเพื่อให้เป็นทาง เพื่อจะให้คนใกล้ตายนั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีโดยเฉพาะเทวโลกหรือสวรรค์ เพราะนิมิตที่คนตายใกล้ตายนั้นจะเห็นก็คือถ้าเห็นผ้าเหลืองพระ โดยเฉพาะทำสังฆทานเนี่ยผ้าเขาจะติดตาจิตใจ จิตดับในขณะนั้นภพภูมิก็ไปภพภูมิที่ดี นี่ เราถึงนิยม นิมนต์พระคุณเจ้านั้นมา ชี้ทางสวรรค์ให้ก่อนคนใกล้ตาย แต่ปัจจุบันนี้คนจะไม่เข้าใจเรื่องนี้มากเลยเยอะมากเลยเยอะมาก นะบางคนถึงขนาด ไม่พอใจเลยว่า ไม่พอใจก็คือไม่เข้าใจว่า เอาพระมาทำไม พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือกูยังไม่ตายเอาพระมาสวดกูทำไม นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิทันทีเพราะไม่รู้เรื่องเรื่องของจิตเรื่องของภาวะจิต มีนะแบบนี้ เออ ไม่รู้เรื่องจริงไม่รู้ความจริงเรื่องของจิต แทนที่จะ รู้เรื่องของภาวะจิตอ้อที่เขานิมนต์พระมาเนี่ยเพื่อให้เป็น ชี้ทางให้สู่ภพภูมิที่ดี เรียกว่าช่วยชี้ทางสวรรค์ให้ จิตนั้นเป็นกุศล แต่คนไม่รู้เรื่องกับว่านิมนต์พระมาทำไมยังไม่ตาย <laughs> เข้าใจว่านิมนต์พระมาสวดบังสุกุลเหรอ เข้าใจว่านิมนต์พระมาสวดอภิธรรมเหรอ <laughs> นี่คนไม่รู้นะนี่คนไม่รู้มีนะคนอย่างนี้มีสังคมไทยยิ่งมีเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ก็ไม่ศึกษาธรรมะนั่นจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ก็ไม่ค้นฟ้าธรรมะไม่เคยศึกษาธรรมะไม่เคยฟังธรรมะไม่เคย สนใจเรื่องคุณงามความดีจะรู้เรื่องได้ยังไง นะ บางคนวัดก็ไม่เคยเข้าเลย แต่เข้าอีกทีตอนไหนตอนเป็น ตอนเป็นผีแล้ว ตอนตายแล้ว ขึ้นเชิงตะกอนน่ะเข้าสุดท้ายเลยเข้าครั้งเดียวเลย <laughs> มีเยอะนะ มีเยอะ นั่นแหละ ไม่ทันซะแล้วเนาะ วาระสุดท้ายขึ้นเชิงตะกอนไม่ทันซะแล้ว เอาไม่คืนไม่ทันซะแล้วสุดท้ายก็ส่วนมากก็ลงอบาย เพราะรองว่าไม่รู้เรื่องเพราะว่าจิตเนี่ยจะเอาตัวไหนเป็นข้อเกณฑ์เอาตัวไหนเป็นข้อข้อที่จะปฏิบัติตามนะ มันก็ไหลมาตามกระแสของกิเลสสิ แต่ถ้าคนรู้อ๋ออย่างน้อยๆก็รู้รู้ทันความเป็นจริงเพราะว่าจิตที่พระเจ้าทรงสอนเข้าใจว่าวางใจถูก วางใจถูก จะไม่ประมาท ไม่ประมาทรู้ตามที่พระเจ้าทรงสอนอ้อจิตคนกัดจะดับนี่นะ มันจะมีภาวะที่ภาษาธรรมะเรียกว่ากรรมก่อนจะตายอาสันนกรรมนะ อาสันนกรรมเนี่ยเป็นตัวกุญแจสำคัญเลยจะชี้ทางไปนรกหรือไปสวรรค์มันตัวนี้เอง ถ้าจิตดีจิตงามเป็นกุศล นะ ก็เท่ากับว่าเราไปภพภูมิที่ดี ก่อนดีก่อนจิตดับก่อนตายนั่นเอง เราก็จะวางใจถูกอ๋อเราก็จะหมั่นทำบุญทำกุศลเพื่อให้เป็น อ่า เป็นอารมณ์ของ กุศลอารมณ์ของความดี นะเมื่อคราวถึง มรณา มรณาคือตาย เราก็จะวางจิตถูกอ้อ ช่วยตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครมาช่วย ตัวเองช่วยตัวเองไว้ก่อน โดยการเรียนศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะนี่แหละครับ ถ้าเราไม่เรียนเราไม่รู้ ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ ถ้าเราเรียนเรารู้เราประพฤติปฏิบัติเราก็สามารถช่วยตัวเองได้ อารมณ์สุดท้ายที่จิตดับเราสามารถที่จะ ชี้ทางได้เลยว่าเราจะไปภพภูมิไหน สามารถเลือกเกิดได้ถ้าบอกตรงๆพูดชัดๆเลยเราสามารถเลือกเกิดได้ไหมเลือกได้ ผู้เลือกเกิดได้ผู้นั้นต้องเป็นผู้มีปัญญา เออ แต่ถ้าผู้ไม่มีปัญญาหรือรู้ทันไม่รู้ทันความเป็นจริงของภาวะจิตก่อนนั่นแหละเรียกว่าไม่มีปัญญา เลือกเกิดไม่ได้ก็ต้องไปตามคติของกรรม ส่วนมากก็จะไปไหลกระแสของกิเลสภพภูมิก็อบายภูมิ แต่ถ้ามีสติมีปัญญา นะเคยเรียนศึกษาธรรมะเคยรู้ภาวะจิตของที่พระเจ้าทรงสอนภาวะจิตของมนุษย์จะวางจิตยังไงก่อนตาย นะการทำกรรม ก็เว้นพวกบาปอกุศล มุ่งเฉพาะกุศลกรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้ เพื่อเป็นพลวัตปัจจัยหรือว่าเป็น อารมณ์ ก่อนจะตายก็ระลึกถึงแต่สิ่งคุณงามความดี อันนี้สามารถที่จะ เลือกเกิดได้นะ ใครบอกเลือกเกิดไม่ได้ เลือกเกิดได้แต่ถ้าผู้นั้นต้องเป็นผู้มีปัญญา ถ้าผู้ไม่มีปัญญายังไงก็เลือกเกิดไม่ได้ต้องไปคติตามคติของกรรม ส่วนมากก็จะไปตามกิเลสนั่นแหละ ต้องบอกอย่างนั้นนะ อ่ะ สุดท้ายกตัตตากรรมก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นกรรมที่ สักแต่ว่ากระทำ ก็มี วิบากกรรมที่อ่อน นะไม่ถึงครุกรรมไม่ถึงอาสนกรรม ไม่เข้าถึงอาจินกรรม เป็นกรรมที่ว่าสักธรรม ก็มีผล ที่เบาบาง จะให้ผลทุกขณะทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่เราตื่นนอนจนเข้าถึง เวลานอน จะไม่ให้ผลเฉพาะเวลานอนเท่านั้นแต่ถ้าตื่นมา เนี่ย ทวารทั้งหกนี้ทำงานหรือว่า วิธีจิตทำงานแล้วก็จะให้ผล ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนจนหลับ เรียกว่ากตัตตากรรม อ่ะค่ำคืนนี้ ก็พอสมควรนะครับ อ่ะพอสมควร สุดท้ายมีคำถามอะไรไหมครับอ่ะ